เป็นคลิปรวยไม่เลิกชวน
อื้อฮือ
อืม
กลับบ้านได้จ้ะ
อืม อันนี้ก็คือถ้า ถ้า 1,500 นี้ก็คือพี่ก็ออกไป ไปด้วย
ใช่ ผมต้องไปอยู่ด้วยครับผม
อ๋อ
ครับ
ถ้าพันห้าพี่ต้องไปอยู่กับหนูด้วย
ทำไมครับ?
ใช่ เพราะว่าถ้าถ้าอย่างนั้น
อ๋อ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
เอาอย่างนี้
ครับ
บอกเมียเลย ไปอยู่กับพี่นัทเนี่ย สบายที่สุด
ใช่ไหมไม่ต้องทำอะไรอยู่อยู่กินอย่างเดียว
เออ ไม่ต้องทำอะไรเลย ใช่ ยกก็ไม่ต้องยก
ทำก็ไม่ต้องทำ
ทำก็ไม่ต้องทำ
ขอแค่อยู่เฉยๆ
เออ
โอเค อย่างนั้นไปครับพี่
โอ้โฮ
ใจง่ายเลยบอกเอ้ยพี่เอ้ยนะหนูก็อยากได้เนาะ
ครับผม ครับ จ้าถูกๆเลยครับช่วงนี้ขายแลกข้าว
ขายได้ข้าว
อืม
จ้า
น่าสงสารจริงๆเนาะ
ทำพอแลกข้าวเขาให้กิน
โอ
อืม
ก็ได้กินเขาให้อดเราก็อด
้ อืม
จ้า
อืม
อืมโอเค
ครับผมเดี๋ยวถ้าพี่เอาเอาตัวใหม่ให้ ตัวนี้ผมโชว์ไม่ขาย
อ
อ๋อ
ื ม
จ้า
อ่ะครึ่งทางสักพันหก
อย่าต่อผมเลยผมได้น้อยนิดเดียวได้ข้าวครึ่งจานจ้ะถ้าทำพันหกนะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวหนูต้องซื้ออย่างอื่นอีกซื้อพ็อปไปใส่มันอีก
ผมรับประกันเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อต่อไปผมก็ลดต่อไปอีก อย่างตัวเนี้ย
อืม
ผมก็ลดเหลือสามตัวห้าสิบ
นะ
อืม
สองตัวนี้สลาเฮโยนั่งทั้งวันสองตัวนี้ก็ร้อยเดียวพอ
อืม
ห้าสิบบาทไปเนาะพันหกปะ
พันหกไม่ไหวผมขออีกนิดนึงอ่ะเจอกันอีกร้อยเดียวพอ
อืม
เพราะว่าเย็นนี้ก็อดหนึ่งขวดแล้ว
อืม อืม
จ้า
เบียร์มีอดหนึ่งขวด
จ้า
อ๋อไอที่ไอที่ไว้เนี่ย จะเม้มเมียไปเอา
น้ำปลานะ
โอ้
อืม
เออ กินเพื่อเป็นยาเราอย่าคิดคิดเยอะครับผม
อืม
อยากคิดเยอะ
ใช่เรากินเป็นยาน้ำเขาเรียกว่าน้ำปลานะ
โอ้โฮ
อ๋อนะป่ะนะ
ฮะ
โอเค
เอาไว้กินช่วงเย็นเหมือนพระนะครับผม
อืม อืม
นี่คือ
เงินก็ถือไม่ได้อาบัติ
นี่คือลีลาการขาย
จ้า
คุยเพลินเลยนะเนี่ย
จ้า
เดี๋ยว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 ไหนภรรยา
แล้วนั่งอยู่ข้างในครับ
เออพี่คะ พี่คะพันห้าได้ไหมคะหนูมาไกลเอาไม่ได้
ยายขายตั้งสองพัน
อืม 2,000
เต็มที่แล้วอีกพัน
เขาโบกไม้โบกมือ
พันเจ็ด
มันมันมีสีอะไรไหม
ครับผมมีหลายสีแต่ตอนนี้มีสีเดียว
อืม
จ้า
เบียร์
ครับผม
เราเก็บพ่อค้ากันเถอะ
ครับ
ยิ่งคุยยิ่งงง
จ้า
ยิ่งคุยอ่ะสรุปแล้วได้เท่าไหร่
ตอน พันเจ็ด
อืม
ผมอีกลดอีกร้อยหนึ่ง
เอาพันหกซะ
อย่าตัวผมเลย ผมไม่ได้อีกขวดครับพี่
โอ้ยเดี๋ยวหนูจะไปผูก
ไอ้ตรงนั้นแหละที่ผมจะได้
อืม
พี่พันเจ็ดปะเดี๋ยวหนูเอาอย่างอื่นด้วย
ครับ
ซื้อท็อปด้วย
เอาผัวไปเลี้ยงเขาบอก
เอาเอาผัวพี่ไปเลี้ยงเลยนะ
ให้อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร
อืม
มันมีน้ำล้นด้วยนะเนี่ยเนาะ
ใช่พร้อม
อืม
เออมันมีเนี่ย
ปั๊มด้วยผมมีปั๊มให้ด้วยครับผมชุดนี้พันเจ็ดถูกมากเลย
เขามีปั๊ม ไม่ใช่ปั๊มซื้อไปแล้วกลับมาใช้ไม่ได้หนูมาคืนไม่ได้นะ
เอาอย่างนี้ โทรมาว่า ส่งส่งกลับมาคืน เปลี่ยนของใหม่ให้ ไม่
หนูอยู่ไกล
อยู่ไหนครับ
ส่ง
ฮะ
อยู่แถวไหนครับ สมัยโกลกหรือเชียงราย
บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตามไปกวนหนูไม่ได้
โอเค
อืมหนูอยู่ไกล
ครับผมใกล้ๆแป๊บเดียวก็ถึงอยู่ตรงไหนก็ได้โคราช
อืม ไทยอุดรไม่ใส่ไม่ได้อยู่ใน
นี่เราอยู่สกลนคร
ผมว่าสกลโหใกล้ๆ
เราอยู่สกลนคร
นี่เรามีป้ายนะเนี่ย
วันก่อนผมก็ผ่านมา
นี่นี่เห็นไหม
เรามีเบอร์ไว้แล้วเนี่ย
มีมี
อ๋อ
ปึ๊บโอเค
เบอร์
อ๋อเบอร์เบอร์
จ้ะห่อเลยเนาะพี่เนาะ
อา
ฮะ
ห่อเลยไหมรอพี่ให้ FC ห่ออยู่
ฮะ
เนี่ยชุดนี้แหละพี่รวยไม่เลิก
อืม
เหลือพันเจ็ดถูกที่สุดบนโลกมนุษย์ รวยแล้วให้ให้แล้วได้ได้แล้วรับกลับไปรวยใหม่
อืม
บ่อแอเรียมีพื้นที่
อืม
อืม
เลี้ยงปลาได้ ปล่อยปลาได้ครับผม
อืม
ครับผม ตอนนี้เราก็ปลูกต้นไม้ได้นี่เห็นไหมพี่งานโชว์แล้วสวย
อืม
ถ้าโชว์ไม่สวยน้องไม่แนะนำอ่ะ
อืม
อืม
งานที่นี่สวยสุดยอด
อืม อืม
อืม
ก็
ครับผมชมดูก่อนได้นะจ๊ะราคากันเองเลยจ้า
มันซื้อไปก็ดีนะ
ครับผม
หน้าบ้าน
อืมถ้าเบียร์ถ้าเบียร์มีบ้านเบียร์จะซื้ออยู่
ชมดูก่อนได้พี่ชมฟรีไม่เสียตังค์ครับผม
ทำทำบ้านเสร็จก่อน
ครับ
อืม
ถูกแล้วนี่ก็สวยนี่อันชุดละห้าเก้าเก้าเนี่ยโอ้
จ้า
อันนี้ก็ถูกอันนี้ก็สวย
อันนั้น อันนั้นมันเล็ก อันนี้มันเลี้ยงปลาได้
จ้า มันไม่สมศักดิ์ศรีบ้านพี่ครับพี่ผมเห็นในขันน้ำมนต์แล้วพี่บ้านพี่หลังใหญ่หลังโต
โอ้โห
หา
เพราะว่าพี่บอกให้ผมไม่อยู่เฉยๆได้นี่แปลว่าพี่ต้องไม่ใช่คนธรรมดาครับผม
อืม
เพราะพี่พี่เป็นกุมารทอง
อ่าพี่
หนู
อืม
บอกให้
เป็นกุมารทอง
บอกบอกให้ผมไปอยู่เฉยๆได้นี่แปลว่า
อ่ะปลาก็ใส่ตรงนี้ได้เลี้ยงได้ปลา
ใช่
เลี้ยงได้เลี้ยงได้บ่อใหญ่อยู่
ปลาปลาใส่ตรงนี้มันก็หล่นมานี่สิพี่
รถนี่มันก็ขึ้นมานี่ไงพี่
ใช่
ฮะ
มันเล่นสไลเดอร์ไงก็ขึ้นดูดมาปุ๊บมันก็ลอย
อ๋อมันไม่ทำขนาดนั้นหรอกครับ มันต้องอยู่ในบ่อนี้ หรืออยู่ในบ่อนี้เลยครับ
เอาละครับ
โอ้
ครับผม
ยเนาะ
มีก็ก็มันก็มีลิฟต์ไงก็ขึ้นมาปื๊ดแล้วก็มันตรงนี้ไหลมานี่
ครับตอนนั้นจะแพงแล้วครับ
ก็เล่น
ถ้ามีลิฟต์ขึ้น
เราจะไปไว้หน้าบ้านเราตรงตรงแทนโต๊ะหินอ่อน ตรงหน้าห้องใต้ถุนน่ะหรือไม่เราก็จะไปวางตรงซุ้มไม้ไผ่
อืม
ดีไหม
อืม
ไทยอุดรอยู่ใส
นั่นแหละ
อืม
ก็ไปใส่กันหมดแล้วล่ะฮะ
ไม่รู้สิ
เปียก็อยากได้แล้วมันจะไปได้ไหมรถพี่นิสาน่ะ
ได้
ใส่ได้พี่ผมทอดเป็นชิ้นไปให้
ฮะ
อืม มันไม่หนักไม่ได้มีอะไรเลย
ครับผม
บอก
ครับผมทอดเป็นชิ้นๆไปพี่
อันนี้มันมีหน้ามันซื้อไว้เรื่อยๆ
ครับ
บอก
ผมทอดเป็นชิ้นไปให้พี่
อืม
ไอ้ลูกไอ้ลูกกลมๆเนี่ยหนูอยากได้ลูกกลมๆได้ไหมหรือได้เป็นชั้นๆ
เป็นเป็นขั้นๆอย่างนี้ถ้าพี่กลมเลยมันจะไม่เป็นคลื่น
อ๋อ
มันจะไม่สวย มันจะเป็นกลมเฉยๆจ้ะ
อืม
มันจะไม่มีอะไรน่าค้นหา จะไม่มีอะไรให้พี่เห็นแล้วเราใจเลยพี่
อืม
จ้ะ
ไม่ชอบตรงนี้มันเลี้ยงปลาได้
จ้ะ
มันไหลเวียน
อืม อืม
ตามนั้นพี่ขับรถวนมาใส่ได้เลยพี่รอเชียร์เดี๋ยว
ทำอะไรให้มันใหม่
อืม
ผมจัดขึ้นรถให้พี่รอเชียร์อย่างเดียว
อืม
ๆอ๋อ
ครับผมพี่อวยรถมาครับผม
อืม
หัวค่อยหาย
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอละไทยอุดร
จ้า
อืม
ไอ้ไอ้มานี่ด่วนเร็ว มาเร็วเร็วมานี่แป๊บนึงเร็วเร็วไม่เอาหนูตัดสินใจเองนะไอ้
แล้วแต่พี่เลยอันเนี้ย
แต่เอื้ออยากได้อ่ะ
อืม
เอื้ออยากได้ไหม
จัดเลย
โอ้ยอยากได้ของไป
อันนี้ก็สวย
ฮะ
อันนี้ใหญ่
อันนี้ใหญ่อันนี้มันใหญ่เป็นเหลี่ยมไทยอุดรไอ้
อืม
คุยกันแล้วช่วยคุยหน่อย
อืม
เดี๋ยวเจ้าแม่ก็พิมพ์แม่เดี๋ยวเจ้าแม่ก็ยินแกก็แฮะ
นี่ค่ะ อืม
คุยด้วย
ตอนนี้พี่นกดูอะไรพี่นก พี่นกนั่งเหรอพี่นก
พี่นกไม่ไหวอะพี่นกดูอะไรกบ
ดูกบ
อยู่อุดรนี่พี่
บอกช่องช่องช่องเอออยู่อุดร
ครับโอ้ชื่อช่องชื่อช่องอุดร
ช่องไทยอุดร
ไทยอุดรผมบ่เคยไปอุดร
ไม่เคยไป
บ้องใดแม่น
เบียร์
หือ
พูดภาษาอีสานไม่ได้เลย
พูดไม่ได้ผมเนี่ยคนอีสาน
อืม
พูดได้ปะ
บ่ได้เว้าจังได
อืม
ว่าว่าจะไม่ก็ว่าบ่ได้บ่
เว้าบ่ได้บ่เปลี่ยน
ว่าจะแต่ว่าบ่เป็นบ่
บ่เปลี่ยนบ่เคยเป็นคน
โอ้ บ่เป็นเด้
กินข้าวแล้วบ่
อีสาน ยังยังบ่ได้กิน
กินน้ำปลานาแล้วบ่
ยังบ่ได้กินถ้ากินแล้วก็เสียบ
โว้ยพูดมาได้เลยนะเนี่ย
บ่ได้พี่
อืม
อืมบ่ใช่คนอีสานเนี่ย
เออบ่แม่นคนอีสานนี่พี่นิสา
นั่น
เขาเขาซื้ออะไรกันนะ
ครับผม
ค่อยก็เอาแล้วค่อยเอาเนาะเดี๋ยวเนาะค่อยก็เราก็ตัดสินใจพี่
จ้าพอ
ขอนี้เลย
จ้า
ขอได้ยังไงตัว
เอ๊ะ
สาราพิโย
สามระดับครับผมซาราเฮโยไม่แพงคุณพี่
ไม่แถม
แถมบ่ไหวแล้วคุณพี่หยิบขึ้นมาแล้วมันก็ราคาร้อยเดียว
อืม
หยิบขึ้นมาก็ห้าสิบ
จ้า ห้าสิบตัวหนึ่ง ถ้าไปตัวเดียวมันก็ไม่โยพี่
อืม
นั่นเดีย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ถ้าพี่ขายหนูห้าสิบพี่จะได้น้ำปลานะสองขวดนะหนูจะซื้อให้สองขวด
จริงป่ะ
จริง
ขวดหนึ่งก็ห้าสิบแล้วตัวเอง
เออเอาไหมล่ะ
มันเกินกว่ากันอย่าไปทำอย่างนั้นเลย
อืม
เออเอาผมเอากบไปปล่อยดีกว่า
อืม
เลี้ยงผมไม่กำไร
อืม
ครับผมอันนี้เอาไปคู่นี้ไปคู่นี้สวยน่ารักครับผมสุดยอด
อืมอืม
เดี๋ยวห่อให้ครับผม รอแป๊บ
โอเค ไม่ถามใครแล้ว
จ้า
อืม
ซื้อ
จ้าจัดไปครับพ่อบน
อืม
มาเพื่อสิ่งนี้
อืม
เรียนเนี่ยกรุงเทพสามพันกว่า
อืม
จ้ะ
หานี้ขายถูกถูก
บ่บ่ได้ยินเราเลยว่าเราพูดอะไรเนาะ
ใช่
บ่แม่นคนอีสานแน่ติ
อืม
บอบอบอครับ ผมบอแมนบอแมนบอแมนคนกรุงเทพโดยกำเนิด
บ่แม่น บ่แม่นเลยบ่
จ้าจ้า
อ๋อบ่แม่นเลยบ่
อืม
บอแมนบอแมนบอใช่เลย
อืม กินเจอปลาร้านี่เป็นไง
เสียบ
แซ่บ
อ้าว
เอาจ้า
โอ้ยลูกสาวเรียก
โอเคทุกท่าน
เดี๋ยว
เอา
ครับผมมีปั๊มเลยพี่เด้อตัวใหม่ๆ
เดี๋ยว
อ๋อปั๊ม
เลยเด้อเด้อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปใส่ให้
ต้อง
แค่เดี๋ยวผมใส่ให้พี่ให้เรียบร้อยเนาะ
เออ
พี่ไปถึงผมจะมีสายยางเผื่อไป
เออ
ยาวไปให้ไปตัด
เออ
อืม
เออ
นะครับ
เออ
ไปติดจะติดตั้งไปให้เรียบร้อยแกะกล่องใหม่ของใหม่แกะกล่องแกะดูก่อนก็ได้
อืม
อืม
ครับผมของของข้างในมันเวลาพี่เห็นแล้วมันไม่ได้ใช้
อืม
แต่พี่จะเอาไปใช้
อืม
ผมก็ให้ไปนะ
อืมอืม
อืม
เพราะว่าต้องเอากล่องไปด้วย
อืม
อืม
อย่างเงี้ยไม่ได้ใช้พี่เพราะ
ประกอบร่างให้เลยนะไปถึงเสียบเลยนะ
เรียบร้อย เติมน้ำเสียบปลั๊กพอน้ำผมไม่แถม ผมไม่มีถุงใส่จ้ะ
สองพันหก
โอเคทุกท่านนะก็
สองพันหกก็ไม่ได้
เอา
ครับผมครับ
เออ สอง
พ่อค้าก็คุยเก่ง
เดี๋ยวจัดให้ครับ
ฮะฮะ
ลูกค้าก็คุยเก่งนะฮะ
ผู้ใดคุยเก่ง เราก็คุยบ่เก่งเลยเนาะพี่น้องเราไม่ได้คุยอะไรเลยนะ
เอาเอา ต้องยอมนะต้องยอมนะฮะ
ครับผม
คลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะก็อย่าลืม
ครับ เดี๋ยวจัดให้
กดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ